สวัสดีครับพี่น้องครับผม พบกับช่องบาสลำเพลิน Official ช่วงแลงๆ ครับ 4 โมงแลงเกือบ 5 โมงครับ อันนี้ก็มาอัปเดตขี้ดินที่เฮาถมไว้พี่น้องครับ เวลาโดนน้ำแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับ มันเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ทางน้ำไหลบ่มี มันต้องไหลจากพุ้นมา มันมารวมกันอยู่พี้ ตอนนี้ตรงนี้จะท่วมแทนนะครับ นี่ มันจะมาท่วมใส่อัน กับต้นอีหยังเนี่ย ต้นกก แล้วก็ต้นบักนาวครับ นี่ มันจะมากองกันอยู่นี่หลายๆ ครับพี่น้องครับ นี่ต้นน้ำเนาะ นะครับ ข้างกำแพง ข้างกำแพงปกติครับ ไม่มีอะไรน่าห่วง เพราะว่ามันบ่แม่นฝายน้ำล้นนะครับ มันบ่แม่นฝายน้ำล้น มันก็เลยบ่เกิดอันนี้แฮงจักหน่อย มันก็บ่ทรุดโตลงนะครับ ถือว่าอยู่โตเลยครับพี่น้อง ทางนี้ ปกติดีนะครับ ข้างกำแพงฝั่งพี้ ฝนตกหนักสองมื้อแล้วครับ ฝนตกหนักทำมาใส่สองมื้อเต็มๆ มื้อนี้มื้อที่สาม ครับ วันนี้วันที่ 3 นะครับ ในการที่พายุเข้าฝนตก ตัวนี้ก็มันยังไม่ น้ำก็บ่ไหลลงฝั่งพี้เด้ เซาะลงหน่อยๆ ยังเห็นบ่ น้ำก็เซาะลงหน่อยๆ นี่นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่ห่วง เป็นห่วงอยู่ดอก แต่ว่าก็หายห่วงแล้วล่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ทรุดอะไรขนาดนั้น แล้วก็ไม่ทรุดเลย ปกติมาก นี่ครับ เพราะมันมีปล่องอยู่นี่ครับ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นะครับ มันมีปล่องอยู่นี่ แต่ว่าช่างเพิ่นก็กันไว้ให้อยู่ดอก นี่ ช่างเขาทำเผื่อไว้อยู่นะครับ อันนี้ก็คือบ่ทันได้เคลียร์ลงครับ น้ำมันสิไหลไปโฮมกันอยู่พุ้นเบิดครับพี่น้องครับ หม่องนี้ อันนี้ถ่ายสดๆ ตอนฝนรินให้พี่น้องเบิ่ง ฝนตกให้พี่น้องเบิ่งครับ พื้นดินเป็นประมาณนี้ครับ นี่ เหยียบลงให้เห็นเลย ก็ประมาณนี้แหละ มันเป็นดินทรายมันแน่นอยู่แล้วล่ะนะครับ ดินทรายแน่น แต่ว่าเฮาสิบ่ทันได้เฮ็ดดอกปีนี้ ทำปีหน้าเหมือนเดิม นี่นะครับ เฮ็ดปีหน้า ปีหน้าตั้งเสาตั้งโครงขึ้นหลังคาครับ ปีนี้ไปเฮ็ดงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไล่ออกบ่ แต่ว่าก็สิฟ้าวเก็บเงินไว้หลายๆ นะครับ เพราะว่าบ่อยากออกหยังแล้วตอนนี้ เพราะว่ามันเป็นงานหมอลำเนาะ มันบ่ได้อยู่ยงคงกระพัน เฮาบ่ได้ว่าเฮาสิได้อยู่ตลอด ก็ต้องทำใจเผื่อใจไว้เหมือนกันนะครับ บริเวณรอบข้างบ่เป็นหยังเด้อพี่น้อง นะครับ บริเวณมันก็สิไหลเห็นบ่ มันก็สิไหลจากนี่ เพราะว่าหม่องนี้จะสูงขึ้นนะครับ หม่องฝั่งนี่แหละ นี่หม่องต้นบักกูดนี่อยู่นี่ หม่องนี้จะถมสูงกว่าหม่องพุ้นนะครับ หม่องพุ้นจะถมต่ำกว่า ถมส่ำนั่นก็คือระดับเดียวกันกับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อน ระดับเดียวกันกับถนนครับ อันนี้คือระดับเดียวกันเลยกับถนน เดี๋ยวไปวัดด้วยสายตาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับ นี่ สูงกว่าถนนอยู่ ก็สูงกว่าอยู่ นะครับ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ฝนตกบ้านเฮา พืชพันธุ์ธัญญาหารกำลังป่งกำลังเกิดพี่น้องเอ้ย นะครับ พี่น้อง ช่วงนี้กำลังสิหาข้าวหาน้ำกินยามมื้อแลง บ้านเฮาก็อยู่ส่ำนี้แล้วนะครับ นี่ น้ำมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ ไหลโจกๆ มาพี้แล้ว รับประกันครับ ดินอันนี้แน่นแน่นอน ดินทราย สุดยอดของดินแน่นอยู่แล้ว มันกำลัง อันนี้หาหม่องออกครับ เพราะว่าดินส่ำนี้มันก็อยู่ส่ำนี้ล่ะ มันบ่แม่นอันนั้น ฝนตกก็ตกส่ำนี้ล่ะ อยู่แถวนี้ครับ บ่ค่อยมีน้ำท่วมน้ำอันนี้ปานใด เพราะว่าฝนตกก็ตกแค่นี้นะครับ ตกก็ตกส่ำนี้ บ้านนี้บ่เคยน้ำท่วมนะครับ ล้อมรอบไปด้วยภูเขา ต้นอันนี้ก็จนว่างามเนาะ พี่น้องเบิ่งครับ นี่ สวยเลย นะครับ บักนาวก็หล่นแล้ว นี่ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ท่อน้ำประปาเราก็ได้เอาขวมมานี่ซะก่อน เพราะว่าทางนี้เรา เป็นของเราแล้วก็ไม่มีใครเที่ยวแล้ว ปกติเลยพี่น้องครับ นี่ครับ ต้นหมอกต้นไม้กำลังงามครับตอนนี้ ถืกฝนเนาะ เขียวจึ่มๆ เลยบัดนี้ จักต้นหยังต้นหยังแน่ โอ๊ย ตัวอะไรอ่ะ กบติ หม่องนี้คือร่มเนาะ แถวนี้ร่มซื่อ นี่แหละครับพี่น้องครับ บ้านเราก็มีแค่นี้แหละ เห็นบ่ ต้นหมอกต้นไม้กำลังงามอีกแล้วครับ ต้นหมอกต้นไม้กำลังงาม กำลังสวยงามครับ ส่ำนี้แหล้วบ้านผู้ข้า เอ้ย งามปานนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย กระทั่งเข้าเฮือน นี่ก็หน้าบ้านของเรา ผู้เฒ่าก็นั่งกินหยังบุ อินทผลัมติ โอ้ ซื้ออินทผลัมมา ผู้เฒ่านั่งกินแซ่บๆ ครับ บ้านผมก็ประมาณนี้แหละพี่น้องครับ แล้วก็ ถ้ามีเงินก็จะทำเสาหน้า อ้อมเฮือนไว้ ทำรั้วรอบบ้านนะฮะ เฮ็ดฮั้วจากฝั่งทางพุ้นมาครับ พี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ช่องบาส ลู่เพลิน Official ครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจที่มอบให้กับช่องบาส ลู่เพลิน Official ครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นค่าขนมนะครับ เป็นมาลัยน้ำใจให้นะครับ ช่องบาส ลู่เพลิน Official ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ นะครับ ผมจะฝากไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปต่อไป ขอบคุณอีพ่ออีแม่ทุกผู้ทุกคนครับ เสียเวลามาดูคลิปนะครับ มาเบิ่งคลิปให้บักหล่าครับ ผมขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอให้อีพ่ออีแม่มีความสุขความเจริญนะครับเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ